สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปผจญภัยด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าป่าไปสำรวจพร้อมๆกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อุปสรรคเราจะเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็สำรวจด้วยกันเลยนะครับ ว่าข้างหน้าของเรานะครับ มีตัวอะไรบ้างป่ะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยครับ นะครับค่อนข้างจะรกร้างนะครับ มีตัวอะไรไหมครับเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีตัวอะไรนะครับ ในนี้ไม่มีตัวอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราสำรวจต่อเลยนะครับ ครับดูดิครับมีตัวอะไรไหมครับในรูนี้มีอะไรบ้างครับดูนะครับ ไม่มีตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจต่อกันเลยนะครับ มีตัวอะไรไหมครับ โอ้ยเนาะตัวอะไรไหมครับไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหนื่อยครับ ในระหว่างที่พักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เชือก นี้ครับ เอาไว้ เวลา งูกัดนะครับ ไม่ใช่นี่ no no นะครับ งูนะครับ งู เข้าไปนะครับ งูกัดนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ มัดนะครับ มัดไว้นะครับ snake นะครับ มัดนี้นะครับ มัดอย่างนี้นะครับ อันนี้มีประโยชน์นะครับ เอาไว้มัดนะครับ มัด นะครับ มัดเพื่อที่จะ เลือดมันจะได้พิษงูนะครับ มันจะได้ไม่เข้าไป ในร่างกายเรานะครับ เวลาเราเข้าป่านะครับ เราจะต้องเตรียม อุปกรณ์นะครับ ให้พร้อมนิดนึงนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่อย่างน้อย เราก็ป้องกันเบื้องต้นเอาไว้ได้นะครับ ถ้าเกิดงูกัดนะครับ เราพยายามผ่อนคลายนะครับ เวลาลงเขานะครับ ไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะนะครับ เพราะว่า เลือดของเรานะครับ เวลาเราลงว่าเราเหนื่อยนะครับ เลือดของเราก็จะวิ่งเร็วมากนะครับ พอเลือดของเราวิ่งเร็วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าสู่หัวใจได้เร็วขึ้นนะครับ ฝากนิดนึงนะครับ เพราะว่างูในป่าเยอะมากนะครับ งูที่นี่เยอะนะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นมานะครับ ผมก็เห็นตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเล็กๆครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ เป็นงูเห่าตัวเล็กๆนะครับ พอดี เขาลอยกลับน้ำมานะครับ พอดีผมไม่ได้จับกล้องนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ถ่ายไม่ทันครับ ข้างหน้าผมนะครับ มีแต่ ต้นหนามนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอเปิดทางก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็เจออะไรบางอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมเจอเห็ดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดโคลนนะครับ นี่เห็ดโคลนแน่นอนนะครับ นะครับผมได้เห็ดโคลนมา ดอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเห็ดโคนให้ฟังนะครับ เห็ดโคนนะครับ ส่วนมากจะ เป็น เห็ดที่สามารถทานได้สดๆนะครับ ที่ผมเข้าใจนะครับ เพราะว่า กิ้งกือนะครับ เวลาเขาเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับเวลานั้นนะครับ พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย กิ้งกือก็จะมากินใบนะครับ กินลำต้นนะครับ กินทุกอย่างนะครับ กินจนหมดนะครับ เพราะว่าเห็ดโคนอ่ะ สัตว์สามารถกินได้นะครับ โดยเฉพาะกิ้งกือนะครับ เขาชอบมากเลย นะครับ ถ้าเขาอยู่นานๆนะครับ ถ้ามันแก่แล้วนะครับ ถ้ามันแก่มากๆนะครับ ในลำต้นของเขาก็จะมีตัวหนอนนะครับ เข้าไปไชอยู่เต็มเลยนะครับ นะคือเขาเข้าไปกินข้างในของต้น เข้าไปกินข้างในของเห็ด นะครับ เห็ดโคนนะครับ อันนี้เป็นเห็ดโคนแน่นอนครับ 100% เลยครับ นะเห็ดโคนแน่นอนนะครับ ผมรู้จักเห็ดโคนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เจอ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่มากเลย นะครับ ใหญ่ด้วยครับ สูงด้วยครับ ต้นเขาสูงมากครับต้นนี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ครับไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็น รากของเถานะครับ สวยนะครับสวยงามครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะหาด้วงในขอนนะครับว่ามีไหมครับ ว่ามันมีด้วงที่สามารถกินได้บ้างไหมนะครับ ไม่มีด้วงนะครับ ด้วงไม่มีแล้วครับ ด้วงไม่มีครับผม ตอนนี้ยังไงผมก็ขออนุญาต กินขนมก่อนนะครับหิวข้าวนะครับ ผมไม่ได้เอาข้าวขึ้นมานะครับผมจะกินขนมแทนนะครับขนมปัง นะครับเป็นขนมเปี๊ยะนะครับ อร่อยครับผม อร่อยมาก ครับ กินด้วยกันนะครับ อร่อยจริงๆครับ ไม่ได้ตอแหลนะครับอร่อยมาก <laughs> เหนื่อยทั้งวันครับวันนี้ เหนื่อยทั้งวันครับ เรามาสำรวจกันต่อนะครับผม นะ ว่าในนี้นะครับ มีสัตว์อะไรบ้างวะครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันต่อนะครับ ว่าในนี้มีตัวอะไรไหมครับ มีไหม ผู้ชมเห็นมีตัวอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับผู้ชมไม่เห็นมีตัวอะไรในนี้นะครับ ดูนะครับมีตัวอะไรไหมครับนะ ดูนะครับมีตัวอะไรในนี้ไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลย ไม่มีนะครับ นี่ผมใกล้มาถึงยอดเขาแล้วครับ นะครับ ข้างหน้าผมเป็นยอดเขานะครับ โอเค รกมากนะครับรกจริงๆเลย โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ผมเห็นลูกอะไรแล้วครับเนี่ย น่าจะเป็นลูกเนียงไหมครับเนี่ย ตอนนี้ผมน่าจะเห็นลูกเนียงนะครับ เกิดเต็มเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับลูกเนียง ตอนนี้ผมเจอ ลูกเนียงนะครับ เยอะมากนะครับ ผมคิดว่าลูกเนียงกินได้นะครับ ถ้ามันกินได้นะครับ มันจะมีหนอนนะครับ มีแมง มีหนอนเข้าไปไชนะครับ คือถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถทานได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้ชื่อของเขานะครับ ว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เราสามารถชิมดูก่อนได้ครับ นะครับ คือ ผักอะไรก็ตามนะครับ ที่แมลงสามารถกินได้นะครับ เราก็สามารถที่จะกินได้เหมือนกันนะครับ นี่คือลูกเนียงนะครับ ทานกับน้ำพริกได้นะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเก็บลูกเนียงหน่อยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ <coughs> มาถึงยอดเขานะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ พอดีขึ้นมาก็ได้เรื่องเลยครับนะ ได้เรื่องเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ได้เรื่องยังไงนะครับ ที่นี่เป็นป่าสงวนนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ ที่นี่คือป่าสงวนนะครับ เห็นไหมครับ ที่นี่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ จะให้ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ นะครับ ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในนี้ เป็นป่าที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับ ป่าตอนนี้กำลังจะถูกคุกคามนะครับ เอามะม่วงมาปลูกนะครับ เอาข่ามาปลูกนะครับ เอาผงมะพร้าวมาปลูกนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ที่นี่โดนถางนะครับ โดนถางป่านะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามาถางทำอะไรนะครับ แต่ตามกฎหมายแล้วคือผิดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ป่านะครับ ที่นี่ เริ่มมีผู้บุกรุกแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า เขามีโฉนดหรือเปล่าครับเพราะว่าบนยอดเขามีโฉนดด้วยนะครับเนี่ย เพราะก่อนที่ผมจะขึ้นมานะครับ ที่ผมขึ้นมานะครับป่าเขาบอกว่าเป็นป่าสงวนนะครับ เขาจะมีเสาหลักบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมคงต้องรีบออกจากจุดนี้นะครับเพราะว่าจะอันตรายนะครับเพราะผมขึ้นมาถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากับเจ้าของที่เขามาถางป่านะครับ หลังจากที่ผมลงมาจากยอดเขานะครับ ผมต้องพักก่อนนะครับ ไม่ไหวครับ อากาศร้อนมากนะครับในนี้นะครับ มันเย็นก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่มี อากาศระบายนะครับเพราะว่าเราเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็พอมันเหนื่อยใช่ไหมครับพอมันเหนื่อยแล้วก็ มันก็ร้อนนะครับ เราดื่มน้ำหน่อยนะครับ ผมมาในป่านะครับเป็นแนวอนุรักษ์นะครับ ผมมาในแนวอนุรักษ์ป่าไม้นะครับผมไม่มาทำลายนะครับ พอดีผมขึ้นไปบนยอดนะครับยอดเขานะครับ มีรอยถางป่านะครับ ผมเห็นแล้ว ผมเสียใจมากครับ ป่าที่นี่นะครับต่อไปเนี่ย เขาจะไม่อุดมสมบูรณ์อีกแล้วนะครับ ถ้ายังมีคนที่ เห็นแก่ตัวนะครับเพื่อที่จะบุกรุก นะครับ ผมอยากเห็นป่าที่นี่นะครับ อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ หรือจะให้มันดีขึ้นไปอีกก็ยังดีนะครับ ไปถางป่า นะครับปลูกต้นนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเห็นแล้ว ผมเศร้าใจมากนะครับ ป่าที่นี่นะครับมีหมูป่านะครับ แต่ไม่รู้หมูป่ามันหายไปไหนหมดแล้วนะครับ ร่องรอยก็ไม่มีครับร่องรอยของหมูป่าที่นี่ไม่มีเลย นะครับ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าผมขึ้นไปบนยอดเขา จะไปเจอรอยที่มี การถางป่า บุกรุกป่านะครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปนะครับ ป้ายเขียนไว้นะครับว่าที่ป่าสงวนนะครับ เป็นเขตป่าสงวนนะครับ ใครก็ตามนะครับที่ขึ้นไปเพื่อที่จะ ไปถางป่าหรือว่าทำลายป่าไม้นะครับ ผมก็ถือว่าผิดนะครับ ผมไม่อยากเห็นนะครับ เพื่อนๆลองดูเลยครับเห็นไหม ผมจะถ่ายให้ดูนะครับดูสินะครับ มี นู่นนะครับเห็นไหมมี ปลูกต้นนู่นนี่นั่นนะครับ ปลูกมะม่วงบ้างนะครับปลูกข่าบ้างนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้ว ผมอยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ช่วยตรวจตรานะครับดูแลนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม่ได้บอกว่าท่านบกพร่องนะครับ ว่าป่าตอนนี้ มันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ มันจะหมดป่าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายทำที่ ภูเก็ตนะครับ เป็นภูเขานะครับ ผมไม่รู้ว่าจุดที่เขาถางเนี่ยนะครับเป็นที่ของเขาหรือเปล่า แต่ถ้าผมดูด้วยสายตา ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะไปถางเพื่อที่จะปลูกต้นนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อที่จะบุกรุก ป่าแห่งนี้นะครับ ผมอยากเห็นป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปจนชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ โอเคครับเดินทางกันต่อครับ วันนี้เราก็สำรวจกันจนถึงยอดเขาเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ยังไงคงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย